นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปันนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูอีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคา นิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญะเกตังโลกัสสาติ ภวุงสาธมปินิมิตสาวุตันตังกรีเมขลังอุทิตโคลจเสนมาลังทานาทิรัมมวิจินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมจยมังคลานิมาลาติเลกมปิยุติตสัพพลัตติงโกลัมปนา ละวะกมะกมทัตตยขังขันตีสุทันตวิจินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมจยมังคลานิ นาลาคิลิงกจวลังอติมัตตภูตัง ทาวัตติจักกมัสนีวัตุตาลุนันทังเมตัง พุเสกวิจินาจิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเมจยมังคลานิเอ ชยมังคลานิ ชยมังคลานิ เมตตัมพุเสกวิจินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิอุคีตคากมติอัตตตุตา ลุนันทังทาวันติโยจนะปะทังกุริมา ละวันทังอิติปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ เอตะกัตตวานกาตมัตตะ กัตตวานกาตมุตลังอิวกัปพินิยา จิงจายทูตวจนังชนะกายมัจเจสันเตนะโสมวิจินาจิตวามุนินโทตันเต จสาภวตุเมจยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกตวาทเกตุงวาตาปิโลปิกมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโตตันเตจสาภวตุเมจยมังคลานิ นันโทปนันตพุทธคังวิภูตังมหิติง ปุตเตนะเถระพุทธเกนะตมาปยันโตอิทูปเตตวิจินาจิตวามุนินโตตันเตจสาภวตุเมจยมังคลานิทุกขาหะ ตีจิปุจเกนะสุทัตตหัตตังพลัมมังวิสุทธิจุติมิติปกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจสาภวตุเมจยมังคลานิเอตาปิพุทธจยมังคละอัตถคาถายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันตีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวาตานิโมขังสุขังอธิกามัยยานโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพพานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยตุชยมังคะเลอปลาทิตปัลลังเก สีเสปตวิโภคเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมสติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพาตังสุหุจิตังสุขโนสุมหุตโตจตุจิตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมัง วาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังมณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตัตเถปทากิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทาโสทีภวันตุเม พุทธกาโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธกาโมละเสพุทธัง ตาติยัมปีพุทธังสนังกัจฉามิตาติยัมปีธัมมังสนังกัจฉามิตาติยัมปีสังฆังสนังกัจฉามิพุทธกาโมละเพพุทธังธนกาโมละเพตนังอธิกายเย กายายายะเทวนังปิยตังตุตวาติปิโรภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณะสุขังหลังสุขโตนะโมพุทธายะชยาตนคตาพุทธาเจตวามาลังตุหนังจตุสัจจาตปัง ลาตังเยปิวิงสุนาลาตปาตนังกลาตโยพุทธาทวีสตินายกาตเปปฏิทิตาไมหังมัตเก เตมุนิสลาทิเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมตวิโรจเน สังโฆปฏิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโรหติเยเมอนุรุทโธสาลีปุโตทักขิเนโกตัญโยปฏิปากตมิง โมคคลาโนจวามเก โมคคลาโนจวามเกทักขิเนตวเนไมหัง อาทุงอนันตลาอุโลกตโปจมหานาโมปาทุงวามัตโตทะเกเกสัตโตปฏิปากตมิง สุริโยวะปะพังกโล นิสินโนสริสัพโนโสวิโตมุนิปุงกโวกุมารคัตโปเทโลมเหสีจิตวาตโกโสมหังวัฒเนนิจังปฏิสาติกุณากโรปุณโนอัมพิมาโลจาอุปาลีนันทเสวรีเทลาปัญจอิเมจาตานาลาเตติลกามมะ เตตาติติมหาเทลาวิจิตาจินทาวกาเอเตติติมหาเทลาจิตวัตโตชิโนรัสสาจรันตาเทระเตเจนะ อังกมังเกตุสันติตารัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตตาตุตกังตชักขังปัจโตอาสีวาเมอังคุมาลกังคันธโมรปริสัญจาอาจานาทิยตุตกังอเสชตังอาสีเตสาปากาลสันติตาจินานาวรสังยุตตาตัตตปากาสลังกตาวาตาปิตาติสัญจาตาปายรัชตุปตวาอาเสสาวิริยังยันตุอนันตเจนะเตชะสาวัตโตเมตกิเจนะสตาตพุทธปัญจเลทินาปัญจละมัจฉัมหิ ทินาปัญจละมัจฉัมหิเวรันตังมีสเลสตาปริตุมังสัพเพเตมาปริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรโขทินานุภาเวนะทิโตปตโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจรามิทินาปัญชเลติ โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาโพชฌงค์เจ็ดประการคือสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยังปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจัตถาปเรวิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธุเปกขาโพชฌังคา สมาธิสัมโพชฌงค์และเวขาสัมโพชฌงค์สัตเตเตสัพพะทัตตินา มุนินาสัมมาทักขาตาเจ็ดประการเหล่านี้เป็นธรรมันพระมุนีเจ้าผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวงตรัสไว้ชอบแล้วภาวิตาพหุลีกตาอัน พระอุริกตาอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วสังวัตตันติ อาภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยา ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพาน เอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุสัพพทา ขอความโดดดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อ ปหินาเตจาพาธาทินัง เอเตนะสัจวัจเจนะโหตุ เอเตนะสัจวัจเจนะ ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเอกสมิงสมเยนาโถโมคคลานันจากัตปังทิลาเนทุกเจทิสวาในสมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้าทอดพระเนตรเห็นพระโมคคัลลานะและพระมหากัสสปะเป็นไข้ ได้รับความลำบากโพชฌังเกสัตตะเทสยิ จึงทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการให้ท่านทั้งสองฟังเตจตังอภินันทิตวาท่านทั้งสอง นั้นชื่นชมยินดียิ่งซึ่งโพชฌงคธรรมโลกามุจจิงสุตังคะเน โลกก็หายได้ในบัดดลเอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อ เอกตาธรรมราชาปิเกรัญเยนาภิปีริโตในครั้งหนึ่งองค์พระธรรมราชาเองพระพุทธเจ้าทรงประชวรเป็นไข้หนัก จุนทัตเถเรนะตันเยวพนาเปตวานะสาสลัง รับสั่งให้พระจุนทเถระกล่าวโพชฌงค์นั้นนั่นแลถวายโดยเคารพสัมโมทิตวาจาพาธาธรรมหาวุฒาติฐานโสก็ทรงบันเทิงพระฤทัยหายจากพระประชวรนั้นได้โดยพลัน เอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุ โหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อปรินาเตจาพาธาตินันนังปีมเหตินังพ่อพาทั้งหลายนั้นของพระผู้ทรงคุณนั้นยิ่งใหญ่ทั้งสามองค์นั้นหายแล้วไม่กลับเป็นอีกพระคาตกิเลสาวะปัตตานุปัตติธรรมตังดุจดังกิเลสถูกอริยมรรคกำจัดเสียแล้วถึงเรื่องความไม่เกิดอีกเป็นธรรมดาเอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเม ขอมงคลทั้งปวงจงมีขอเทวดาทั้งปวงจงคุ้มครองด้วยอานุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าในการทุกเมื่อเทอญ สาธุ สาธุสาธุสาธุ สัพเพสัตตาสตาหุนตุอเวลาสุขชีวิโนขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีพ้นตุเตขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิดสาธุ